พาเพื่อนๆเที่ยวงานนะคะ ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนี่ค่ะ อันนี้ก็ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ด10 บาทนะคะ ไม้ละ10 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ มีนี่ค่ะ ไข่หมึกนะคะ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ นี่ค่ะปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ หมึก จากทะเลสดๆนี่จ้า นี่หมึกย่างหมึกไข่นะคะไข่หมึก หมึกย่างหมึกไข่ไข่หมึก ไม้10 บาทใช่ไหมเริ่มต้นใช่ไหมบาง นี่ไม้10 บาทนะคะนี่ไม้10 บาทนะคะ มาเลยนะคะเที่ยวงาน9 วัน 9 คืนนะคะ ที่จังหวัดตรังนี่ย่างสดๆเลยค่ะนี่ย่างสดๆย่างเห็นเห็นเลยย่างสดๆหมึกสดๆเลยค่ะ นะจ๊ะ ขายดีขายดีไม้10 บาท10 บาทนะจ๊ะ ถ้วยละ50 บาทนี่ค่ะ นี่ยำแบบนี้นะคะ ยำแบบนี้ถ้วยละ50 บาท ค่ะ ร้านใหญ่เลยนะคะ จัดงานใหญ่โตนะคะ9 วัน 9 คืนนี่ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะคนเดินเที่ยวเต็มเลยนะคะ วันนี้จะมาแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า มีธุระอื่นที่จะไปอยู่นะคะนี่ค่ะ หมึกหมึกหมึก ยำยำยำนี่อันนี้ยำ
ยำส้มตำเฉาก๊วยเลยจ้า
ตำซั่วนะคะตำปลาร้าตำปูม้านะคะและยำวุ้นเส้นนะคะ ยำมาม่ายำซีฟู้ดนะคะ เริ่มต้นนะคะข้าวเปล่า10 บาทลาบไก่60นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะยำ60นะคะ สดสดเลยยำทะเลยำทะเลนี่กุ้งตัวโตๆเลย ตัวโตๆเลย น่าทานมากเลย เดี๋ยวเอาด้วยแก้วหนึ่ง เอาด้วยแก้วหนึ่งนะ เฉาก๊วยเฉาก๊วยเพื่อนๆเฉาก๊วย น้ำขวดน้ำขวด กินเฉาก๊วยด้วย นี่ตำปู ตำปูยำนะคะนี่น้ำยำ ยำเห็ด
ใส่น้ำสดไหมครับ
ใส่ครับ นี่เห็นไหมคะ น่าทานน่าทานส้มตำส้มตำโอ้ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย นะคะ เพื่อนๆเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ร้านยำแล้วก็ร้านหมึกย่างนะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดติดตามและยอดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย